สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้าน Oba San แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นระดับพรีเมียม ที่มีทั้งบุฟเฟ่ต์และแบบจัดเซ็ตโดดเด่นสุดๆ ด้วยความเชี่ยวชาญเฉพาะของคุณอาร์ตเจ้าของร้าน ที่เป็นผู้นำเข้าวัตถุดิบเองมานานกว่าหนึ่งปี ในการคัดสรรปลาแซลมอนส่งตรงจากนอร์เวย์เท่านั้น ที่สำคัญ Oba San เป็นร้านเดียวที่คุณจะได้ลิ้มรสแซลมอนแล่สดก่อนเสิร์ฟเพราะเขาขึ้นปลาหรือแล่ปลาเองครับ และที่นี่ยังมีเนื้อและหมูคุโรบุตะพรีเมียมด้วย แต่ช้าก่อนถ้ามารับประทานที่ Oba San แนะนำให้โทรจองก่อนนะครับเพราะรับเพียง สิบ โต๊ะต่อวันเท่านั้น เอาละครับ ไม่เสียเวลาแฟนๆรายการ ตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณเรนพิพันธ์ไปพิสูจน์ความอร่อยเลิศกันเลยครับ
อร่อยเลิศเช้าวันนี้นะคะหรีดอยู่กับเจ้าของร้าน คุณสุกฤตนิตยสุด คุณอาร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณอาร์ตคะแฟนคลับอยากจะมาอร่อยเลิศกับเมนูที่อยู่ข้างหน้าเราที่ร้านมีอะไรบ้างจ๊ะ
Oba San เน้นแซลมอนซาซิมิเป็นหลักนะครับเป็น
อืม
product ที่พรีเมียมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรามีสาขานะครับทั่วกรุงเทพตอนนี้ประมาณ สามสิบ สาขาเพราะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่งฟรีในพื้นที่ที่ระยะไม่ไกลมากครับผม
ค่ะ แต่วันนี้ Oba San มีอะไรบ้างคะที่จะนำไปส่งได้
มีชุดปิ้งย่างเป็นชุดเซตนะครับ สามารถส่งถึงลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็ตัวแซลมอนเองนะครับ
ค่ะ
เป็นแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์โดยตรง ก็จะเป็นแซลมอนที่ปรับอุณหภูมินะจะเป็นแซลมอนเจ้าเดียวที่เอามาลดอุณหภูมิ เพื่อให้แซลมอนฉ่ำ
อืม
ถ้าลูกค้าทานแล้วไม่สดไม่อร่อย ไม่พอใจ ทางร้านยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเงื่อนไขโดยไม่มีกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อ่ามีแซลมอนที่จะสามารถส่งได้แบบไหนมั่ง
เซตตั้งแต่ หนึ่งกิโลนะครับ แปดขีด ห้าขีด สามขีด
ค่ะ ค่ะ
มีแบบรวมท้องนะครับนะฮะส่งได้หมดเลยครับผม
ที่นี่เขาเปิดโทรจองโต๊ะได้วันละกี่โต๊ะ
รับแค่สิบโต๊ะครับผม
เพราะอะไรอ่ะ
แล้วเราเน้นแซลมอนเป็นหลักเราก็เลยมีเวลาที่เราสามารถบริหารคุณภาพให้ลูกค้าได้แค่เพียงวันละแค่สิบโต๊ะเท่านั้นเองครับ
อืม ลีขอบอกเลยว่าทุกๆเมนูที่ Oba San ไม่ใช่อร่อยธรรมดาแน่นอนลีการันตีความอร่อยสดให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Oba San ตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าดินแดง เจอสี่แยกสุทธิสารเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุทธิสาร ภายในซอยอินธรรมระ สามสิบห้า เข้ามา สามสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูข้าวหน้าท้องแซลมอนผัดซอสกับร้าน Oba San ค่ะ อันดับแรกนำท้องแซลมอนนั้นมาหั่นเต๋าเสร็จแล้วพักไว้ตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันงาหอมใหญ่ซอยต้นหอมญี่ปุ่นงาผัดทั้งหมดนี้ให้เข้ากันตามด้วยท้องแซลมอนหั่นเต๋าไว้เรียบร้อยแล้วปรุงรสชาติค่ะด้วยมิรินโชยุซอสเทริยากิผัดให้สุกเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วเสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าค่ะงาขาวหอมญี่ปุ่นสาหร่ายญี่ปุ่นเพียงแค่นี้ท่านได้ข้าวหน้าท้องแซลมอนผัดซอสที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ